สวัสดีเจ้า แม่แอนนี่ชวนแซ่บแบบเมียงๆมาแหมแล้วเจ้า มาเยียะหยังมาเยียะหยังวันนี้ เออ เป็นว่าแม่แอนน่ะสูขี้ลืมเนี่ย ซื้อผักกาดปั่นไว้ในตู้เย็นปะจุปะจ้ำหมดละเจ้า ก็เลยไปกาดไปซื้อจิ้นมาแก๋ง ผ่อใบปะเลาะปะเหลียงหมด แต่ก็บ่เป็นหยังเจ้า เพราะว่าเฮาใจ๊ในส่วนของก้านมันแบบนี้เน่อเจ้า ผักกาดปั่นคือผักกาดตี้เปิ้นเอามาเยียะผักเก็มเนาะ เฮาก็หวานอันช่างเชื่อมเปิ้นกกจิ้นหื้อเฮาเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ซ่วยผักซ่วยไม้เรียบร้อยแล้วเน่อเจ้า ผักตี้ใจ๊อุยวันนี้ก็เหมือนเดิมเจ้า หอมป้อม หอมป้อมเป้อ แล้วก็ใบบ่าโขดเน่อ มาผ่อเครื่องของเฮาก็เหมือนเก่า เหมือนกับแก๋งอ่อมแก๋งแคนะเจ้า ข่า จะไคร้ หอมขาว หอมแดง พริกแห้ง กะปิ แหมเมาะสู ปะว่าแล้วก็มาตำกั๋นเลยเจ้า อู้จ๋นปอบอกจ๋นปอจ๋ำได้แล้วเนาะ ปะเฮาก็ตำกั๋นไปเลยเจ้า ตำได้เหลียกได้แหลวพอที่ใจต้องการ อินุว่าใส่กะปิก่อนเจ้า ใส่กะปิเสร็จแล้วก็ตามด้วยหอมแดงเช่นเคยนะ โอ้ย สูจะไปหื้อได้บอกมันฟอเอาเนาะ อ่ะ ก็ตำกันไปเลยนะจ๊ะ พอตำเสร็จแล้วเน่อเจ้า กำเดียวเฮาจะควักใส่หม้อแก๋งแล้วก็เอาไปจาว ไปคั่วพร้อมกับจิ้นหั้นเลย เหยาะน้ำมันเหียน้อยเน่อ ถ้าไผบ่มักน้ำมันก็บ่เป็นหยังเจ้า เวลาคั่วมันก็แค่จะก้นหม้อไหม้เท่านั้นเองเจ้า ไม่มีอะไรเลย ปะ คั่วกันเลยเจ้า เติมน้ำมันลงไปนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้จีนของเราไหม้ก้นหม้อนั่นเองค่ะ คนไปเลยเจ้า ทีนี้มันก็จะมีความทุรักทุเลเนาะ หันก็สูปติดแล้วนั่น อ่า คั่วไปคั่วมานะคะ ซัวโทรศัพท์ซัวกล้องผ่องเป็นบางครั้งบางคราวเป็นระยะระยะมายื้อมาใจ หม้อแกงของเฮาได้ตีแล้ว คั่วได้ตีแล้ว เตรียมน้ำเจ้าทุกคน เตรียมน้ำ อ่า หื้อนักๆหน่อยเน่อเจ้า เพราะว่าเฮาจะตั้งไปเมินๆ หื้อจิ้นเปิ้นเริ่มสุกเริ่มเปื่อยเนาะเจ้าเนาะ จิ้นนี่มันก็เป็นจิ้นควายเด้อเจ้า ไผบ่กินเนื้อบ่กินควายก็ขอสุมาอภัย ไปใส่จิ้นหมูจิ้นไก่ได้เน่อ มาเลยค่ะ ตั้งหม้อไว้เลยค่ะ มายื้อมาใจแหมกำ บวดเดียดสะบุนสะบุนสะโบะได้ที่แล้วเน่อเจ้า เฮากะ อ่า รอว่ามันเต็มที่หรือยัง ถ้าบ่เต็มที่ก็ไปต่อนะคะ ป้ายป้าย ทีนี้ใกล้จะเสร็จจะสุกแล้ว น่าจะสุกแล้วเน่อเจ้า เพราะแม่แอนจิ้มพอแล้วเนาะ ปรุงรสเจ้า แม่แอนจะใส่เกลือลงไป ผงนางฟ้ากาแม่ใหญ่ซู แล้วก็รสดีเจ้าทุกคน ต้มต่อไปอีกสักหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าอย่างฮู้ก็อันนี้น้ำมันแห้งแล้วเนาะ เปื่อย อ่า เป็นเกิ่งกลางหางมะละสูก็บ่ได้เปื่อยแต่หรอกเนาะ ถ้าเป็นแกงอ่อม เออ เอาก็เปื่อยแต้ๆเนาะ แต่ว่าอันนี้แกงใส่ผักใส่ไม้ให้มันได้ครบได้เกี่ยวพ่องเจ้า อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็มาเอาผักปั่นของเฮาที่เฮาซอยไว้แบบนี้นะเจ้า ที่เฮาซอยแม่แอนจะใช้เฉพาะก้านเน้อ เพราะว่าใบมันขมขมสู มันก็มีติดน้อยๆนะ ติดน้อยๆก็ขมหมอกล้ำหมอกเมาะนี่บ่ต้องได้ใส่เพี้ยใส่ดีอีแน่ นี่เจ้า มันจะมีรสชาติของความขมผักปั่นนิดๆเด้อเจ้าทุกคน บ่ได้ขมนักขมโดดนะ ลำเจ้า แม่แอนคิดว่าบางพื้นที่เปิ้นก็แกงกั๋นเนาะ มีกะ ส่วนมากเปิ้นก็แกง แกงใส่แผวบ่าแปบปู้นเน่อเจ้า จิ๊นนี่นะ ลองผ่อเน่อ บ่าแปบ เอามาแกงใส่จิ๊นจะอี้ลำไปอย่างหอเจ้า นี่นะเจ้า ก็เดือดได้ที่แล้วนะคะทุกคนค่ะ ปิดแก๊สค่ะ อุ่ยใบบ่าขูด หอมป้อม หอมป้อมเป้อของเฮาลงไปเลยจ้า นี่เจ้า หอมมากๆเลยเจ้าทุกคน ลำลำ หีบน้ำนะเจ้า ข้าวนึ่งจ้ำมุดแหมแล้ว มาเด้อ มาเด้อ ถึงเวลาฮอดแลงแล้ว ใผบ่ได้กิ๋นแลงหยังเตื้อ มาผ่อแม่แอนได้เน่อเจ้าทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตักได้เลยค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยจ้า ทุกคนเจ้า มาเด้อ มา มาตักเอาเจ้า เหมาะขนาดแกงจิ้นควายใส่ผักปั่น เมนูผัวเจ้ามักเจ้า มาเด้อ มาเด้อ ข้าวนึ่งจ้ำมุดเหมาะขนาดเด้อ